สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงานจับฉลาก Ichiban Kuji นะครับ เป็นงานจับฉลากประจำเดือน 1 ในปี 2023 นะครับ งานจับฉลากชุดนี้นะครับ มีชื่อว่า Dragon Ball vs Omnibus Great นะครับ สำหรับงานจับฉลากชุดนี้นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ รางวัล A นี่จะเป็นซุนโกฮังนะครับ ในภาค Dragon Ball Movie นะครับ Dragon Ball Super Hero นะครับ รางวัล B นี่จะเป็น จอมราชาปีศาจปิกโกโลนะครับ ก็ออกมาในภาค Dragon Ball Super Super Hero เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนงานรางวัล C นะครับ จะเป็นซุนโกคูนะครับ ในชุดของชาวไซย่านะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่เข้าไปฝึกในห้องกาลเวลานะครับกำลังจะ แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า2นะครับ ก็เป็นซูเปอร์ไซย่า 1.5 นั่นเอง สำหรับงานรางวัล D นะครับ เป็นซุนโกฮังนะครับ เป็นชุดชาวไซย่าเช่นเดียวกันนะครับ เป็นตอนที่เข้าไปฝึกในห้องกาลเวลากับซุนโกคูนั่นเองครับ ส่วนรางวัล E นะครับ เป็นกล่องนี้นะครับ เป็นฟรีเซอร์นะครับ เป็นฟรีเซอร์ เป็นไซบอร์กฟรีเซอร์นะครับ หลังจากที่โดนซุนโกคูปราบมาที่ดาวนาเมกนะครับ ก็กลับไปดัดแปลงตัวเองนะครับ เป็นไซบอร์กฟรีเซอร์นะครับ เป็นตัวนี้ สำหรับงานรางวัล F นะครับ จะเป็นคิงโคครับ คิงโคนี่จะเป็นพ่อของฟรีเซอร์นะครับ สุดท้ายครับผม สุดท้ายเป็นงาน last one นะครับ งาน last one นี่จะเป็น เซลล์ครับ เป็นเซลล์ใน ร่าง Perfect Cell แต่ว่าเป็นการเพิ่มพลังขึ้นมาให้มีกล้ามมากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันกับรางวัล C ที่ซุนโกคูเบ่งกล้ามออกมาครับ ร่างนี้จะมีพลังงานสูงครับ แต่ว่าเคลื่อนไหวได้ช้านะครับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของร่างนี้นะครับ โอเค เรากลับมาที่งานรางวัล E ดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับผม ด้านหน้าของกล่องก็จะเป็นชื่องานเลยครับ Ichiban Kuji นะครับ อันนี้เป็น Dragonball Z นะครับ อันนี้จะเป็นชื่องานนะครับ ก็เป็น Dragon Ball vs Omnibus Granted นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นงานรางวัล E นะครับ อันนี้จะเป็นรูปของตัวโมเดลเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องครับผม ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นรูปของโมเดลนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้จะเป็นพื้นดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของงานนะครับ มันจะเป็น โครงร่างคร่าวๆเนาะตรงนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องครับผม ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นชื่องานเลยครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปโมเดลเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็นลาย Master Lead นะครับ กล่องนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับผมด้านข้างด้านนี้นะครับจะเป็นรูปของโมเดลนะครับตรงนี้แล้วก็ มี close up หน้าของฟรีเซอร์นะครับตัวโมเดลขึ้นมาตรงนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านบนของกล่องครับผมด้านบนของกล่องก็เช่นเดิมครับตรงนี้มีสัญลักษณ์แมวทองนะครับตัวนี้เป็นล็อตเจแปนนะครับเป็นงานรางวัล E นะครับอันนี้จะเป็นชื่องานนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ครับผมแกะออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นกล่องน้ำตาลอยู่ด้านในนะครับด้านข้างก็จะมีตัวเลขด้วยนะครับตรงนี้ เปิดออกมาเลยครับนี่เปิดออกมาเลยตัวโมเดลก็จะอยู่ข้างในตรงนี้นะครับเราก็ดึงออกมาเลย ครับผมแกะออกมาแล้วนะครับก็จะมีอยู่1ส่วนนะครับ2ส่วน3ส่วนด้วยกันนะครับมีอยู่3ส่วนเนาะส่วนฐานส่วนหางแล้วก็ส่วนตัวโมเดลทั้งตัวเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดทีละส่วนกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนฐานนะครับฐานน้ำแข็งเนาะ หลังๆนี่ทำออกมาเหมือนกันเลยนะครับเป็นฐานใสๆนะครับแต่ก็สวยดีนะครับนี่ตัวนี้มีสัญลักษณ์ตัว E ด้วยนะครับ เป็นงานรางวัล E นะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นส่วนหางครับผมส่วนหางนี้ก็ทำออกมาเป็นสีเงินนะครับสีเงิน สีเงิน อันนี้ก็ลงสีสวยอยู่นะครับแล้วก็มีรายละเอียดเป็นเกล็ดเหมือนเกล็ดเนาะ ชับๆๆๆนะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็โอเคนะครับลงสีโอเคเลยนะครับลงสีสวยนะครับมีตัว E อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัว E ก็เป็นการลงสีธรรมดานะครับไม่มีไล่สีเนาะเพราะมันเป็นสีเงินไม่รู้จะไล่ยังไงนะครับ โอเค เรามาดูส่วนตัวกันเลยครับโอ้โหเนี่ยครับ ดูแกะออกมาแวบแรกนี่สวยงามมากครับลงสีสวยรายละเอียดดีครับ เพราะว่าอันนี้มันมี หลายส่วนเหลือเกินนะครับ โอ้โห สวยนะครับเนี่ยน้ำหนักดีครับน้ำหนักใช้ได้เลยไม่เบานะครับอันนี้ น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ ครับ เราดู รอบๆกันมาแล้วเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นส่วน ขานะครับส่วนขานี่ทำออกมาเป็น สีเงินเลยครับสีเมทัลลิกเลยนะครับสีเงินเนาะ เป็นเหล็กนะครับก็ โดนโกคูตัดขาดไปครึ่งตัวนี่ครับ ก็เลยตรงนี้ก็เลยต้องเป็น ไซบอร์กนะครับทำเป็นไซบอร์กทำเป็นหุ่นยนต์เนาะ เหลือร่างจริงก็แค่นี้ครับครึ่งซีกตัวนี้นะครับ นี่ก็ทำเป็นสีเงินนะครับสีเงินปกติเลยนะครับแต่สีเงินนี่ทำเป็นสีเงินสวยนะครับ เงินเงาเนาะ ไม่ใช่เงินด้านนะครับเป็นเงินแบบเงาๆนิดนึงเนาะ โอเคครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ส่วนน่องนะครับ ส่วนน่องนี้มีการไล่สีด้วยนะครับ มีเหลืองกับเหลืองเข้มนิดนึงนะครับนี่มีการไล่สีด้วยนะครับช่วงนี้ ช่วงสีดำตรงเอวตรงนี้ก็ไม่มีการไล่สีนะครับเป็นดำเลยข้างนี้ก็จะเป็นสีเงินปกตินะครับ นี่มันจะเป็นเงินเลยนะครับ เงินเลยอันนี้มาถึงส่วนตัวครับ ส่วนตัวข้างนี้ยังเป็นร่างของฟรีเซอร์อยู่นะครับ ก็ลงสี โอ้มีการไล่สีด้วยนะครับช่วงนี้นี่นะครับ แขนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับมีไล่สีม่วงนิดหน่อยครับตรงนี้นิดนึง นี่นี้มีการลงไฮไลท์นิดนึงนะครับช่วงกล้ามเนื้อนะครับนี่ช่วงนี้ช่วงกล้ามเนื้อมีการลงไฮไลท์ด้วยนะครับด้านหน้านี่ลงสีปกติเลยครับ ลงสีปกติเลยโอ้แต่เขาทำรายละเอียดมันดีนะครับเนี่ย ดูสิครับ อย่างนี้ดำเนาะตัดช่วงนี้เป็นไซบอร์กนี่ก็ทำแบบสวยเลยครับ แต่ว่าช่วงกล้ามเนื้อเขาจะมีการไล่สีด้วยนะครับตรงนี้เนาะ แต่สีดำนี่แบบดำ ไม่มีการไล่สีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ เนี่ยลงสีเงินเงินเป็นออกสีเหล็กเนาะ ก็จะเป็นรอยแผลเป็นนะครับ ร่องรอยจากการต่อสู้ แขนด้วยนะครับ ด้านหลังเนาะโอเคก็มาถึงหน้าครับ โอ้โหหน้านี่แบบหน้าชั่วมากครับหน้าตานี่ชั่วร้ายมากฟรีเซอร์นะครับแต่ฟรีเซอร์นี่ต้องหน้าแบบนี้ครับ นี่หน้าชั่วๆแบบนี้ ครับก็อันนี้ก็เป็นการ ลงสีธรรมดาเลยนะครับดำเนาะอันนี้ก็เป็นสีเงินนะครับ แต่มีการไล่สีนะครับช่วงนี้นี่ครับ มีการไล่สีเล็กน้อยนะครับช่วงปลายๆเนาะ ก็ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะมีการไล่สีด้วยนะ โอเคครับผม โดยรวมแล้วลงสีสวยงามทีเดียวเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เอาแค่หางมาประกอบแค่นั้นเองนะครับนี่ ประกอบแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็อันนี้ส่วนฐานน้ำแข็งนะครับ ฐานน้ำแข็งนี้น่าอ๋อฐานน้ำแข็งนี้เอามา ประคองหางครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ตัวนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็น ภาพรวมโดยรวมนี้ผมว่า ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ ลงสีสวยรายละเอียดดีครับ ตัวมีน้ำหนักครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเก็บก็ตัวนี้เก็บได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอางานกล่องนะครับ เป็นฟรีเซอร์ร่างต่างๆนะครับ มายืนเทียบกันให้ชมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นฟรีเซอร์ร่างแรกนะครับฟรีเซอร์ First Form นะครับร่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานกล่องนะครับ แต่ว่าลงสีลงรายละเอียดดีมากนะครับ ตัวนี้ดูเขามีการ ไล่สีด้วยนะครับ ช่วงนี้มีการลงไฮไลท์นะครับ ดูชุดกงชุดเกราะนะครับ แบบโอ้โห งานตัวนี้จะเป็นงาน BWFC นะครับ งาน BWFC นะครับ ลงสีสวยทีเดียวครับ ตัวนี้ลงสีสวยมากครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นฟรีเซอร์ร่างที่2นะครับ ก็เป็นการแปลงร่างจากร่างนี้นะครับ ไปมาเป็นร่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มส่วนสูง เพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นฟรีเซอร์นะครับ Final Form นะครับร่างสุดท้ายของการแปลงร่างสุดท้ายของฟรีเซอร์นะครับ จริงๆแล้วนะครับ มันจะมีร่างที่ 3 อีกร่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือร่างแรกนะครับ อันนี้จะเป็นร่างที่2เนาะ จริงๆมันจะมีร่างที่ 3 อีก1ตัวนะครับ คือ figure มันออกมันน้อยมากครับ มีงาน HQDF นะครับ 1 ตัว แต่ว่าราคาก็ไปแรงมากแล้วนะครับ เท่าที่จำได้เนาะ แต่งานกล่องนี้ยังไม่เคยเจอนะครับฟรีเซอร์ร่าง 3 เห็นงาน HQDF นะครับ HQDF ตัวนี้แต่ว่าโอ้โหราคา ไปไกลแล้วครับ ราคาแรงมากหายากมากครับตัวนี้ แล้วก็มาเป็นตัวนี้ครับผมร่างสุดท้ายครับ ตัวนี้จะเป็นงาน Master Star Piece นะครับ เป็นงานกล่องเช่นเดียวกัน แต่ว่านี่ครับรายละเอียดเขาทำดีมากครับ ตัวนี้สวยงามจริงๆครับ มีหัวนี่จะเป็นใสๆครับนี่หัวไหล่นี่จะเป็นใสๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้มีการลงไฮไลท์นะครับ มีการไล่สีนะครับแบบแทบทั้งตัวเลยครับตัวนี้ สวยจริงๆครับ โอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้ครับฝาก กดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับ ขอบคุณครับ